เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่ง ยอดขายอันดับหนึ่งในไทย หมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยไม่บาด ไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อ ให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับไข่กรูมิ่งนะครับ เมดิมาสหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้ มาตรฐาน ASTM F2100 Level 1 จาก Nelson Lab ปกป้อง 3 ชั้น กันฝุ่น PM 2.5 และไวรัสอย่างมีประสิทธิภาพ มีสีให้เลือกหลากหลาย ดำ ขาว เขียว เหลือง ฟ้าม่วง และส้มสำหรับถวายพระสงฆ์และลายการ์ตูนสำหรับเด็ก เปิดขายปลีกและส่งแล้ว สั่งซื้อคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ พกไปมันได้ทุกที่ทุกเวลากับ Snack ที่ทานง่าย ได้ประโยชน์ เคี้ยวเพลินๆระหว่างทำงานอ่านหนังสือหรือว่าดูบอลก็ได้ อร่อยง่ายๆ ทั้งรสดั้งเดิมและรสบาร์บีคิว ในรูปแบบของซองช็อต หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok ของ Tramueofficial ครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ทุกนาทีปีศาจแดงครับ ตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข่าวประจำวันพุธที่ 19 มิถุนายนครับ ยูโร 2024 เราเดินทางมาถึงรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 แล้วนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะครับ เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งมีแค่ 2 คู่ เพราะว่ากลุ่ม F มันติ่งอยู่กลุ่มเดียวนะครับ เราก็เลยได้ว่างๆกันหน่อยในช่วง 2 ทุ่มนะครับ ไม่ต้องรีบดูบอลกันเร็วมากนะครับ ซึ่ง 2 คู่นะครับในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาก็สนุกนะ ผมว่า คือมันไม่มีเกมไหนน่าเบื่อเลยนะครับ ไปเริ่มกันที่เกมตุรกีเจอกับจอร์เจียนะครับ ก็ปรากฏว่ามีประตูสวยๆนะครับ เกิดขึ้น 2 ลูกในเกมนี้นะครับ เป็นเมิร์ตมูเดอร์นะครับที่ยิงประตูจากแถว2นะครับให้กับตุรกีนำก่อน 1-0 ลูกนี้ก็สวยนะครับ คือบอลยังไม่ตกพื้นเลยหวดสวนไปตุ้มนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจอร์เจียก็มาตามตีเสมอได้นะครับจากจอร์เจสมิคาลทัตเซ่นะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหประตูของอาดากูแล นะครับท่านใดก็ตามที่ยังไม่ได้ดูไฮไลท์นะครับผมเชื่อว่าทุกท่านต้อง ไม่ควรพลาดจริงๆกับลูกนี้สวยมากนะครับตัดเข้ามาด้านในแล้วก็ปั่นโค้งด้วยซ้าย คือณตอนนี้นะครับยูโรเตะกันมาเนี่ย นะครับน่าจะเกือบอาทิตย์เนี่ยผมให้ลูกนี้เลยครับของอาดากูแลสวยสุดๆเป็น number one นะครับยกเว้นว่าต่อจากนี้มันจะมีลูกไหนที่สวยกว่านี้นะแต่ประตูของกูแลคือสุด นะครับแล้วก็จนสุดท้ายเนี่ยนะครับช่วงท้ายเกมหลังจากที่โอ้โหจอร์เจียก็โหมบุกนะแต่ว่าไม่คมนะครับยิงคืนไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะครับทางมามาดาสวิลลี่ประตูของจอร์เจียก็ดันขึ้นมาหมดนะครับช่วงทดเวลาแล้วก็โดนตุรกีตัดได้เป็นเคเรมอักตูโคลูนะครับยิงประตูปิดกล่องให้กับตุรกีชนะไป 3-1 นะครับอักตูโคลูนี่เคยยิงแมนยูไนเต็ดด้วยนะจากกาตาซารายนะครับใน UCL ฤดูกาลที่แล้ว นะก็เก็บ 3 แต้มไปสำหรับทาง ทีมชาติตุรกีนะครับโดยที่ ผมว่าหลายๆคนก็คงชื่นชมอาดากูแลแหละแต่ว่าเป็นนักเตะเรอัลมาดริดไปละนะครับเอื้อมไม่ถึง โปรตุเกสกับเช็กนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นคู่ดึกแฟนๆยูไนเต็ดก็รอดู การเล่นของดิโอโกดาโลแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับสองนักเตะยูไนเต็ดแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใด รอดูฟอร์มของเจ้าเนเวสแต่ปรากฏว่าโรเบโตมาร์ติเนสกุนซือของโปรตุเกสไม่ส่งลง นะครับแม้กระทั่งตัวสำรองก็ปรากฏว่าเล่น ในระบบหลัง3นะครับซึ่ง ในบางช่วงบางตอนเราก็จะเห็นว่า ดิโอโกดาโลเนี่ยก็ไปช่วยบิวเกมจากด้านหลังเหมือนกันแต่ว่าหลักๆเนี่ยนะครับก็ยืนเป็น วิงแบ็กนั่นแหละนะครับโดยที่มิโนเมนเดสเปเป้แล้วก็รูเบนเดียสเล่นร่วมกันนะครับเราก็จะเห็นว่าหลายๆครั้งเนี่ยดาโลก็จะขยับไป invert หุบเข้าไปช่วยตรงกลางนะครับโดยที่มิดฟิลด์ของโปรตุเกสเมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นบรูโน่กับวิตินยานะครับก็เท่ากับว่าจอปอลินยากับจอห์นเนเวสไม่ได้เล่นแล้วก็ด้านบนคือราฟาเอลเลอานะครับแบโรซิลวาแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโด นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเกมมันค่อนข้างจืดอัดเพราะว่าโปรตุเกสเนี่ยนะครับพยายามที่จะหาจังหวะโจมตีแต่ก็ทำไม่ได้สักทีคือเหมือนไม่คลิกกับพี่โดสักทีครับจังหวะการจบสกอร์มันยังขาดขาดเกินเกินจ่ายไปไม่ถึงพี่โดแบโดซิวาจะทะลุช่องให้ก็ไปไม่ถึง นะครับจนสุดท้ายเนี่ย เวลามันก็ ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆแล้วก็ครึ่งหลังครับจนช่วงเวลาประมาณสัก กลางๆครึ่งหลังประมาณสัก60นาทีกว่าๆก็เป็นลูคัสโปรวอตที่ยิงขึ้นนำให้กับ เช็คไปก่อน 1-0 นะครับแต่ก็โชคดีนะครับที่สุดท้ายเนี่ยนะครับทางฟากของ โปรตุเกสก็มาตีเสมอได้จากการทำเข้าประตูตัวเอง นะครับของทางโรบินฮรานัสนะครับนี่แหละคนนี้นี่แหละนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับทางโปรตุเกสก็เกือบที่จะได้ประตูนำ 2-1 ที่บอกว่าเกือบเพราะว่า ดิโอโกโชต้า น่าจะซ้ำเข้าไปได้แหละครับแต่ทีนี้เนี่ยสุดท้ายมีการเช็ค VR แล้วก็ พี่โดเนี่ยโหม่งไปแล้วน่าจะชนคานหรือชนเสานี่แหละนะครับแล้วก็เด้งไปเข้าทางโจต้าแต่มันก็ล้ำตั้งแต่พี่โดแล้วล้ำไปหน่อยหนึ่ง นะครับก็เกือบจะได้ 2-1 แต่ว่าสุดท้ายด้วยความพยายามนะโปรตุเกสก็พยายามโหมเรื่อยๆแล้วก็มาได้ประตูชัยนะครับจากจังหวะที่ตัวสำรองอย่างเปโดรเนโต้เนี่ยเลาะเข้ามาจากทางด้านซ้าย นะครับแล้วก็เปิดอัดเข้ามาแล้วก็เป็นกองหลังอย่างฮาราเนกนี่แหละนะครับที่ไปคือแทนที่จะเคลียร์บอลทิ้งไปขาดๆนะครับไปล้มตัวสกัดบอลแล้วก็กลายเป็นไปตั้งบอลให้กับฟรานซิสโกคอนเซซาวนะครับลูกชายของ เซร์จิโอคอนเซซาวนะครับอดีตนักเตะทีมชาติโปรตุเกสก็ยิงเผาขนเข้าไปแล้วก็เป็นประตูชัย ให้โปรตุเกสชนะไป 2-1 นะครับในเกมที่แฟนๆยูไนเต็ดก็เสียดายกันที่ไม่ได้เห็นฟอร์มของจาวเนเวสนะครับแต่ก็เป็น 3 แต้มแรกนะครับของบรูโน่ของดาโลแล้วก็พิโดแล้วก็โปรตุเกส ก็ ค่อนข้างจะเฉียดฉิวนะแต่ว่าก็เก็บ3คะแนนได้นะครับโดยที่ยูโรวันนี้นะครับจะกลับไปเตะกัน3คู่เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่ามันก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดที่2นะครับเป็นโปรแกรมกลุ่ม B ที่จะเริ่มก่อนนะครับระหว่างโครเอเชียกับแอลเบเนียโครเอเชียกับแอลเบเนียเนี่ยทั้งคู่นะครับแพ้มาฉะนั้นเกมนี้นี่คือเกมแห่งชีวิตนะครับคือทีมไหนแพ้นัดสุดท้ายเหนื่อย นะครับแต่โครเอเชียก็อาจจะ ผ่านเกมที่ยากที่สุดเกมหนึ่งไปแล้วคือเกมเจอสเปนแต่ก็ยังเหลือเกมเจออิตาลีนะครับฉะนั้นบอกได้เลยว่าเกมนี้ใครแพ้มีโอกาสตกรอบสูง นะครับก็เป็นเกมแห่งชีวิตแหละนะครับ แล้วก็มาถึงคู่5ทุ่มก็จะเป็นเยอรมนีกับฮังการีนะครับเจ้าภาพเยอรมนีเกมแรกเจอสกอตแลนด์นี่เริ่มต้นได้สวยนะครับมาเจอฮังการีที่พยายามจะสู้กับสวิสแล้วแต่ว่าสู้ลำบากแต่เกมนี้เยอรมนีจะถล่มได้เกมหรือเปล่าหรือว่าฮังการีจะพลิกล็อกได้นะฮะ5ทุ่มรู้กันแล้วก็ตี 2นะครับสกอตแลนด์กับสวิตเซอร์แลนด์สวิสเนี่ยถ้าชนะอีกเกมก็น่าจะลอยลำเข้ารอบไปเลยส่วนสกอตแพ้ไม่ได้อีกแล้ว3คู่คืนนี้ก็รอติดตามกันได้นะครับสำหรับยูโร 2024 ซึ่งถ้าจะพูดถึงการเชียร์นักเตะยูไนเต็ดก็ไปรอลุ้นสกอตแลนด์ของสกอตแม็กโทมิเนกันไปนะครับ รวมถึงเรื่องราวของคอบบี้เมนูนะครับซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ นะครับก็ได้มีการพูดถึงในหลายๆประเด็นด้วยกันนะครับโดยเฉพาะการให้เครดิตนะครับกับทางเอริกเทนฮาก ที่ก็เป็นคนที่ให้โอกาสแหละนะครับให้โอกาสเมนูขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่นะครับเมนูก็รู้สึกว่า เห็นด้วยนะกับการที่สโมสรเนี่ยนะครับได้ให้โอกาสเอริกเทนฮากทำทีมต่อนะครับเมนูก็บอกว่า เขาดีใจมากที่ได้สร้างทีมกันต่อไปกับเทนฮากเพราะว่าเทนฮากก็พาทีมคว้า2 trophy แล้วก็คาดว่าจะได้แชมป์ตามมาอีกเยอะนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็ขอบคุณเทนฮากที่ทำให้ตัวเขาอะนะครับ มีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเทนฮากมอบความเชื่อมั่นนะครับความศรัทธาให้กับตัวเขาในการเล่นฟุตบอลแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคือพอสถานการณ์ของผู้จัดการทีมมันอยู่ตัวแล้วเนี่ยนะครับตัวของเมนูเองก็จะได้เล่นให้กับทีมชาติตรงนี้แล้วก็รอที่จะไป pre-season นะครับขณะเดียวกันเนี่ยการเล่นร่วมกับคริสเตียนเอริกเซนก็เป็นสิ่งที่คอบบี้เมนูพูดถึงเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวอังกฤษจะเจอกับเดนมาร์กในเกมต่อไปของรอบแบ่งกลุ่มนะครับแต่ว่าคอบบี้ก็ ให้เครดิตเอริกเซนแหละนะครับว่าที่ผ่านมาในฤดูกาลที่แล้วนะครับที่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยกันเนี่ยเอริกเซนก็สอนอะไรให้กับเมนูเยอะมากๆนะครับส่วนในรายของราสมุสฮอยลุนเนี่ยนะครับทางเมนูก็บอกว่า ช่วงนี้พอแยกกันไปติดทีมชาติก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะครับแต่พอหลังจบเกมก็คงจะได้คุยกันมากขึ้นนะครับทางเมนูก็บอกว่า ราสมุสฮอยลุนเป็นเพื่อนที่ดีนะ <laughs> ว่าไปแบบนี้นะครับโอเคเรื่องยูโรก็จบกันไปฟังแบบสบายๆกันไปนะครับต่อไปทั้งหมดต่อจากนี้คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะนะฮะเราไปกันที่ประเด็นของฟาคุนโดเปรีกันก่อนนี่คือรายงานของเซบาสเตียนโจบาเนลลี่ครับผู้สื่อข่าว tier 2สายอุรุกวัยสายตรงจากลาตินอเมริกาครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวระดับสูงนะฮะซึ่งก็มีรายงานเข้ามาว่าฟลาเมงโกต้องการดึงฟาคุนโดเปตรีไปเสริมทีมนะครับปัญหามันคือตรงนี้ครับปัญหาคือฟาคูเนี่ยอายุยังไม่เยอะเลย นะครับแล้วก็ถ้าดูตามอายุตรงนี้เนี่ยฟาคูอายุแค่22ปีเท่านั้นเอง นะครับแต่เพียงแต่ว่าโอเคสิ้นปีนี้เนี่ยนะครับตามปฏิทินนะก็จะอายุ23นะครับแต่ว่ามันจะเร็วไปไหมสำหรับนักเตะคนหนึ่งที่จะต้องกลับไปในทวีปบ้านเกิดแล้วอะนะครับปัญหาคือฤดูกาลที่แล้วเล่นกับกรานาดาใช่ไหมครับ ฤดูกาลต่อไปจะยังไงต่อเพราะว่าเหลือสัญญากับยูไนเต็ดเพียงแค่ปีเดียวสมมุติว่าฟลาเมงโกต้องการซื้อขาดนะครับแล้วฟาคุนโดเปรีต้องการไปตรงนี้ก็ต้องมาว่ากันอีกทีนึงนะครับดูแล้วค่าตัวของฟาคุนโดเปรีไม่น่าเกิน10ล้านปอนด์นะครับก็น่าจะขายออกได้ไม่ยากอยู่ที่แค่ว่า ฟาคูเนี่ยจะอยาก <coughs> ขออภัยครับฟาคูเนี่ยจะอยากย้าย ไปเล่นในลีกบราซิลหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ตัวของนักเตะเองนะฮะ อีกหนึ่งข่าวครับเราไปลุยกันที่นักเตะคนนี้ซึ่งแฟนๆยูไนเต็ดอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันเท่าไหร่แต่มันมีข่าวออกมาจากสื่อระดับสูงครับฟาบริส ฮอลกินส์ ผู้สื่อข่าว tier 2จาก RMC Sport นะครับยูไนเต็ดมีข่าวโยงกับอูมาโซเล ซึ่งเป็นกองหลังชาวฝรั่งเศสนะครับวัย 24 ปีนะครับเล่นให้กับทาง Red Bull Salzburg นะครับก็เคยเป็น นักเตะที่ฝึกอยู่กับลาวาลครับแล้วก็ไปร่วมทีมโอลิมปิกลียง นะครับในปี 2018 ก่อนที่จะเติบโตมานะครับอยู่กับ Red Bull Salzburg นี่แหละนะครับโดยที่มี 2 ทีมที่ให้ความสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น Leverkusen หรือว่าสตุ๊ตการ์ทความสูง 192 เซนติเมตร นะครับค่าตัวของทางอูมาโซเลเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับอยู่ที่ประมาณ 10-12 ล้านปอนด์อันนี้คิดเป็นปอนด์แล้วนะครับยูโรก็ประมาณ 12-15 ล้านยูโรนะครับสาเหตุที่ค่าตัวไม่แพงก็เพราะว่าอูมาโซเลเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับนี่คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเหมือนกันนะครับเพราะว่า ราคามันไม่แพงอ่ะแล้วก็นี่คือนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในกระแส อันนี้เล่าให้ฟังเล่นๆนะครับผมเคย เล่นเกมนี่แหละนะครับ สมัยนี้คือ FC ใช่ไหมสมัยก่อนคือ FIFA นะครับแล้วก็เคย ได้ มีโอกาสดึงโอมาโซเลเข้ามาเสริมทีมคือสเกลในเกมอ่ะแล้วก็ดึงเข้ามาปรากฏว่า จริงๆเข้าใจว่าในเกมกับของจริงมันเทียบกันไม่ค่อยได้หรอกนะครับ แต่ว่าถ้าดูจาก stats นะครับแล้วก็ดูจากภาพรวมของโซเลจากการไปดู ฟอร์มของเขาบ้าง นะครับไปดูวิธีการเล่นของเขาบ้างนี่คือเซนเตอร์แบ็กที่ผมว่ามีความเร็วนะครับแล้วก็สรีระนะครับจุดเด่นอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ อาจจะพอไปได้คือถ้าดึงมาก็อาจจะเป็นเซนเตอร์ตัวหมุนเวียน แต่ แน่นอนแหละนะครับก็อาจจะมองมาถึงชองแคลร์ โทดิโบก่อนหรือนิโยโรก่อนในรายของอูมาโซเลถ้าจะมีการดีลก็คงจะเป็นตัวเลือกรอง แต่ผมต้องบอกว่าเอาจริงๆนะคุณอาจจะมี โทดิโบเป็นตัวเลือก ที่2ไหมนะครับเพราะจริงๆคือสโมสร ตามรายงานเนี่ยโอเคเซนเตอร์ที่เล่นเท้าซ้ายหลักๆอ่ะคือเขามองไปที่จารัดแบรนด์เวตใช่ไหมครับ อีกคนคือเลนิโยโรซึ่งตอนนี้ผมดูจากความสำคัญของสโมสรแล้วอ่ะโยโรน่าจะเป็นเซนเตอร์ถนัดขวาตัวเลือกแรกตัวเลือก2อาจจะเป็นโทดิโบไปแล้วก็ถ้าอูมาโซเลเป็นตัวเลือกที่3ก็น่าสนใจจุดที่ น่าคิดนะครับแล้วก็อยากให้สโมสรทำก็คือไม่ต้องไป โฟกัสหรือว่าไปแช่อยู่ที่เป้าหมายแรกมากคือถ้าเป้าหมายแรกเนี่ยมันไม่ไหวหรือว่าดีลกันไม่รู้เรื่องก็ไปเป้าหมาย2แล้วก็เป้าหมาย3ได้เลยอย่างน้อยมันก็มีทางเลือกแล้วเนาะ นะครับที่ ทำให้เราไม่ต้องไปโกงโดนโกงค่าตัว <laughs> นะครับ จากสโมสรแค่สโมสรเดียวก็ว่ากันไปราคาไม่แพงนะครับอูมาโซเลวัย24 ปีจาก Red Bull Salzburg นะครับ เอา stats มาฝากนะครับเอา stats มาฝากนะครับของทางอูมาโซเล ซึ่งเราก็จะเห็นว่ากราฟมันดูสวยนะครับแต่ที่กราฟมันดูสวยเนี่ยก็เพราะว่าตัวนักเตะเนี่ย นะครับเขาเล่นอยู่ในลีกออสเตรียนะครับก็จะให้ดูแค่ว่าจุดอ่อนของอูมาโซเลคือลูกกลางอากาศ นะครับอันนี้คือชัดจากสถิติ นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยการดวลการขึ้นบอลการพาบอลขึ้นหน้าการจ่ายบอลมันดูโอเคอยู่แล้วนี่คือเซนเตอร์สมัยใหม่ที่ใช้งานได้ใน modern football ครับแต่ปัญหาก็อาจจะคล้ายๆกับโทดิโบก็คืออยู่ที่เรื่องของลูกกลางอากาศเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ขณะเดียวกัน นะครับเราไปตามดูกันที่อีกหนึ่งข่าวนะครับซึ่ง ผมรู้สึกว่าก็ต้องนำมารายงานเหมือนกันนะครับก็คือประเด็นของ โยชัวเซิร์กซีนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวระดับสูง นะครับถึง3คนด้วยกันนะครับมีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของโยชัวเซิร์กซีเข้ามา ฟาบริโซ โรมาโนนะครับเดวิดออนสตีนนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่จาลูกา ดิมาซิโอ นะครับโดยสรุปก็คือโยชัวเซิร์กซีเนี่ยตอนแรกนะครับเกือบจะได้ย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานละ นะครับคือค่าตรงค่าตัวค่าฉีกเนี่ยไม่ใช่เรื่องประเด็นสำคัญละ ปัญหาอยู่ที่คือค่าฉีกคุณต้องจ่าย34ล้านปอนด์ใช่ไหมครับและทีนี้เนี่ยทีมเอเย่นของพวกเขาเนี่ยนะครับอย่างเคียชูรับเชียนเนี่ย นะครับเรียกค่ากินเปล่าเอเย่นอยู่ที่ประมาณ12ล้านปอนด์ และเอซีมิลานไม่จ่ายตัวเลขตรงนี้และดีลมันก็ชะงักอยู่ในตอนนี้นะครับแล้วมันก็เป็น โอกาสอันดีนะครับที่ยูไนเต็ดเนี่ยเข้ามาในดีลนี้พอดี คือยูไนเต็ดยังไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปที่โปโลญญานะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งออนสตีนทั้งฟาบริโซโรมาโน นะครับแล้วก็ในรายของจาลูก้า ดิมาซิโอมีรายงานเข้ามาตรงกันนะครับสื่อใหญ่ทั้ง 3 สื่อรายงานตรงกันว่ามีการพูดคุยกับทีมเอเย่นของเคียชูรับเชียนนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับปัญหาเนี่ยอยู่ที่ว่า ค่ากินเปล่าเนี่ยยูไนเต็ดจะเคลียร์ยังไง ย้ำว่าสมมุติว่าจ่ายไป34ล้านปอนด์เป็นค่าฉีกสัญญา สมมติคุณบวกค่ากินเปล่านะครับอีกประมาณ12ล้านปอนด์เป็น46ล้านปอนด์อาจจะมีค่าจิปาถะค่าหนุ่งค่าเหนื่อย นะครับคุณต้องจ่ายให้ดีลนี้เนี่ยเกือบ50ล้านปอนด์นะครับไหวกันไหม นะครับกับศูนย์หน้าวัย23ปีอนาคตก็ถือว่าน่าจับตามองนะครับยูโรเกมแรกอาจจะยังไม่ได้เห็นเซิร์กซีแต่ว่าเกมที่2เกมที่3ถ้าสมมุติว่าโรนัลด์คูมันเห็นว่าเซิร์กซีสามารถใช้ประโยชน์ได้เนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นฟอร์มกันบ้างเป็นศูนย์หน้าที่เน้นการใช้เทคนิคแหละครับนะครับอาจจะใช้คำว่าไม่ได้รอง้างยิงอย่างเดียวหรือเป็น target man เขา drop ต่ำลงมาช่วยเชื่อมบอลก็ได้เก็บบอลก็ได้พลิกบอลก็ได้พักบอลก็ได้เพราะว่ารูปร่างสูงใหญ่นะครับ193เซนติเมตรคือเป็นศูนย์หน้าที่เล่นในพื้นที่แคบได้ดีเทคนิคดีเป็นหน้าสายชงหน้าสายเก็บบอลหน้าสายแบบ อาจจะใช้ประโยชน์ในการเจาะทีมรับต่ำได้เหมือนกันเพราะว่าพื้นที่แคบเล่นได้ดีเนี่ยมันน่าสนใจมากๆนะครับฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าไอ้ค่ากินเปล่าเนี่ยนะครับมันจะเคลียร์กันได้หรือเปล่าอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจที่ดิมาโซเอามาฝากกันก็คือถามว่ามิลานเนี่ยนะครับจะหวนกลับมาเล่นดีลของโยชัวเซิร์กซีหรือเปล่า ประเด็นก็คือณตอนนี้เอซีมิลานไปให้ความสนใจอาร์เตมดอฟบีกศูนย์หน้าทีมชาติยูเครนของจิโรนาแล้ว นะครับฉะนั้นเนี่ยมิลานก็อาจจะมีโอกาสไม่กลับมาเหมือนกันฉะนั้นมันก็เป็นโอกาสทองนะครับที่ยูไนเต็ดจะมาเดินดีลเซิร์กซีเพราะว่าตอนนี้ก็ย้ำอีกครั้งว่าพยายามหาข่าวอื่นๆแล้วอย่างเช่นรายงานของดิมาซิโอ ก็ไม่พบว่าทีมอื่นนะครับสนใจโยชัวเซิร์กซีณเวลานี้ นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาดูข่าวของเดวิดออนสตีนตรงนี้ก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน นะครับก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน ถ้าพูดถึงโยชัวเซิร์กซีแล้วนะครับอย่างที่เราคุยกันไปจุดที่โยชัวเซิร์กซียิงประตูได้เยอะ นะครับก็จะเป็นประมาณสักฝั่งซ้ายนะครับจากฝั่งซ้ายจากกลับซ้ายอ่ะนะครับจะยิงประตูได้จากประมาณบริเวณ half space ตรงนั้นนะครับหรือว่าเลาะตัดเข้าในมาแล้วก็ซัดประตูได้จากทางฝั่งซ้ายมากกว่า นะครับขณะเดียวกันก็เป็นนักเตะที่ใช้เท้าขวาเยอะกว่าเท้าซ้ายโอกาสยิง51ครั้งมาจากเท้าขวา นะครับเท้าซ้ายใช้ไป27ครั้งแล้วก็โหม่งทำประตูไป6ครั้งนั่นเองนะครับค่า XG ก็ 7.4 นะครับในฤดูกาลที่แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับทำไป9ประตูด้วยกัน นะครับน่าจับตามองนะสำหรับฟอร์มของโยชัวเซิร์กซี นะครับอาจจะไม่ใช่กองหน้าที่ยิงประตูได้เยอะแยะมากมายก่ายกองแต่ว่าจะเป็นศูนย์หน้าที่ จะมาสร้างสมดุลนะครับให้กับเกมในแดนบนของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ข่าวโดยรวมก็ประมาณนี้ครับอย่างน้อยเนี่ยเรารู้แล้วนะครับว่าดีลเซิร์กซีเนี่ยติดต่อจริงจังแล้วไม่ใช่แค่สนใจแน่นอน นะครับหลายท่านก็มีบ่นผมก็เข้าใจแหละไม่มีอะไรเลยสนใจแล้วก็ไม่ได้ใครแต่รอบนี้นะครับ มีการเข้าไปพูดคุยกับเอเย่นแล้วข่าวนี้ไม่ธรรมดาเพราะออนสตีนก็เล่นโรมาโน่ก็เล่นดีมาซิโอก็เล่นนี่คือนักข่าวระดับสูงระดับใหญ่ๆระดับดังๆทั้ง3คนมาเล่นข่าวนี้พร้อมกันสุดท้ายต้องมารอดูนะครับว่าค่าฉีกสัญญาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่เรื่องค่ากินเปล่าเอเย่นของเฮียชูรับเชียนี่แหละยูไนเต็ดจะทำยังไงนะครับแล้วก็อีกดีลหนึ่งที่ค้างอยู่นะคือดีลของจารัดเบรนท์เวตอันนี้ก็ไม่ใช่แค่สนใจเพราะมีการยื่นไปแล้ว นะครับ bid แรกประมาณ35ล้านปอนด์บวก8ล้านปอนด์ add-on นะครับโดนเอเวอร์ตันปฏิเสธมาเพราะเอเวอร์ตันตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ70ล้านปอนด์นะครับแต่ต้องดูว่า bid ที่2หรือว่าข้อเสนอที่2เนี่ยจะยื่นไปที่เท่าไหร่ก็รอตามกันสำหรับข่าวของทางจารัดแบรนด์เวตฉะนั้นตอนนี้ย้ำอีกครั้งเดิน2ดีลนะครับก็คือโยโชเซิร์กซีแล้วก็จารัดแบรนด์เวตแต่สุดท้ายจะได้ใครหรือเปล่าก็ต้องรอ ตามดูกันต่อไปนะครับช่วงท้าย นะครับฝากเอาไว้นะครับกับทางไข่กรูมิ่งนะครับวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับคลิกที่ลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้นะครับฝากเอาไว้นะครับกับเครื่องเล็มขนน้องชายยอดขายในหนึ่งของไทยนะครับหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม Safe Tech นะครับไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับทางไข่กรูมิ่งนะครับยังไงฝากไข่กรูมิ่งไว้ด้วยนะครับฝากเอาไว้กับทาง Medimask ครับหน้ากากอนามัยที่โรงพยาบาลชั้นนำเลือกใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันฝุ่น PM 2.5 หรือว่าโควิด -19 นะครับฝากไว้ด้วยกับหน้ากากอนามัยระดับชั้นนำที่แพทย์แล้วก็พยาบาลใช้งานนะครับป้องกันได้ทั้งเชื้อโรคแบคทีเรียแล้วก็ไวรัสนะครับยังไงถ้าป้องกันจากโรคทางเดินหายใจซึ่งใช้ชีวิตลำบากนะครับถ้าเป็นแล้วนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่ากับทาง Medimask แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือนี่มีทั้ง2แบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบดั้งเดิมแบบนี้นะครับหรือว่าแบบบาร์บีคิวนะครับรสบาร์บีคิวอันนี้คือแบบช็อต นะครับสามารถที่จะรับประทานได้เลยฉีกมุมซองแล้วก็ทานได้จะกินตอนทำงานกินตอน ไปเที่ยวข้างนอกนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับจะไป ฟังเพลงดูหนังอะไรพกไปด้วยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับทางเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามือ นะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับอ่านหนังสือก็มีเมล็ดทานตะวันอบกรอบตรามืออยู่ข้างๆนะครับหรือว่าจะไปเตะบอลเสร็จปุ๊บก็กินเมล็ดฟักทองตรามือเพื่อเพิ่มพลังงานก็ได้ นะครับหลากหลายรูปแบบยังไงฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะย้ำช่องทางกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับการแอด Line ไปที่ @talktonat นะครับตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างสามารถที่จะ ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับท่านที่อยากจะสนับสนุน นะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากแค่กดไลค์นะครับคนละ1ครั้งกด subscribe กดกระดิ่งท่านใดก็ตามที่อยากจะแชร์เพื่อนๆได้ติดตามข่าวสารของ Manchester United ไปพร้อมๆกันก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับเรายืนยันว่าเราจะติดตามตลาดซื้อขายกันไปอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามครับวันนี้ยูโรนะมี3คู่ยังไงแบ่งเวลารับชมกันด้วยนะครับส่วนตัวผมเองนะครับเดี๋ยวค่ำนี้ 6:30 นนะครับผมจะไปอยู่ที่ Main Stand นะครับรายการ Euro Stand กับ น้องก๊อตนะครับแล้วก็น้องชุนะครับก็ฝากติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ